สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอิโมจิแบบ iPhone ในแชท ไอ จี แบบง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์คำว่า Instander นี่นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าที่เว็บไซต์ตัวแรกเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดตรงคำว่า String Download นะครับ ตรงสีชมพูนี่ครับ ที่มีกรอบสีชมพูนี่ครับ กดไปนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า String Repo นี่อีกรอบนะครับ ตรงที่มีลูกศรดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ กดไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาสังเกตตรงคำว่า Original กับโคลนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะให้เราเลือกนะครับ ให้เรามากดตรงโคลนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามากดตรงคำว่า Instander สิบเจ็ดจุดสอง โคลนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ให้เรากดนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ แล้วเราก็รอให้มันดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดเปิดแล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาในหน้าแอปนะครับ ก็ให้เราเข้าสู่ระบบเหมือนปกติเลยครับ ที่เรากดเข้าสู่ระบบ ไอ จี เรานะครับ ใครที่ใช้เฟซนะครับ ก็กดเฟซเลยครับ ใครที่ใช้อีเมลอย่างอื่นนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีเมลโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดล็อกอินเข้ามานะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็กดปิดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถเข้าไปแชทหาคนที่เราต้องการที่จะส่งได้เลยนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าผมจะพิมพ์ตรงนี้นะครับ ให้ดูอิโมจินะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อิโมจิก็จะเป็นแบบ iPhone แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการทำอิโมจิแบบ iPhone ในแชท ไอ จี นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ